เอาเลยครับผมก็ขอกราบสวัสดีสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนกันด้วยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเด็กแว่นแล้ววันนี้เราก็อยู่กับเกม Home Sweet Home Online เช่นเคยนะวันนี้ผมจะมาแนะนำผู้คุมที่ถูกลืมนะเป็นผู้คุมที่เก่งมากๆตัวหนึ่งเลยนะครับแต่ว่าผมมักจะไม่ค่อยเจอเขาในโหมดของกรงวิญญาณหรือว่าสี่เว้นหนึ่งนะครับนั่นก็คือจะเป็นสมิงดำนั่นเองโดยทุกคนคงจะสงสัยกันนะครับว่าสมิงดำเนี่ยเก่งยังไงใช่ไหมคือต้องบอกก่อนว่าตัวละครนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่สามารถที่จะจำแลงกายหรือว่าแปลงร่างเป็นสิ่งของหรือว่าจะเป็นผู้มาเยือนฝั่งตรงข้ามได้เพื่อที่จะรับ speed แล้วก็ไม่มีเสียงหัวใจด้วยนะครับก็จะไม่มีเสียงแจ้งเตือนจะสามารถวิ่งหาคนได้แบบว่าคือโจมตีแผลฟรีได้ง่ายมากนะถ้าผู้มาเยือนแบบว่าไม่ได้มาตี้สี่หรือว่าไม่ได้มองหลังนะครับถ้าไม่ทันสังเกตเนี่ยจะโดนสมิงดำเนี่ยกระโจนตีฟรีแน่นอนหนึ่งแผลนะครับซึ่ง skill อย่างจำแลงเนี่ยมันจะทำให้สมิงดำตอนนี้เก่งมากๆเพราะว่าเขามีการปรับมาจากเดิมแล้วเนี่ยเขาเวลาที่จะแปลงร่างเป็นสิ่งของนะครับต้องมีการถูมือก่อนแล้วก็จะต้องแปลงร่างอีกสองวินาทีหรือว่ายืนนิ่งสองวินาทีเพื่อที่จะแปลงร่างเป็นสิ่งของแล้วก็เดินไล่แต่ว่าหลังจากที่ปรับมาใหม่ก็คือหลังจากถูมือเสร็จแล้วแล้วกดใช้งานเนี่ยจะสามารถเดินต่อได้เลยนั่นก็คือสามารถแปลงร่างได้ทันทีเลยนะไม่ต้องรอ cooldown เนาะก็นั่นก็แสดงว่าถ้าเรากดอ่า skill อย่างจำแลงกายนะแปลงร่างเป็นคนกระโดดไปตีคนหนึ่งทีแล้วก็ถูมือแปลงร่างเป็นของพุ่งไปตีหนึ่งทีก็จะได้ two tap แบบง่ายๆนะครับอ่าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ trick สำหรับสมิงดำที่ผมจะแนะนำทุกคนกันวันนี้นะก็บอกอย่างหนึ่งว่าเวลาที่เราแปลงร่างเป็นผู้มาเยือนเนี่ยเราสามารถที่จะมุดโอ่งมุดลิฟต์นะครับหรือว่าจะปิดเปิดประตูของฝั่งผู้มาเยือนก็ได้นะแต่ว่าการใช้ลิฟต์เนี่ยจะไม่ติด cooldown นะลิฟต์กับโอ่งเนี่ยจะไม่มี cooldown นะเออจะสามารถใช้ได้แต่ว่าใช้แค่เคลื่อนที่แต่ว่าผู้มาเยือนก็ยังจะสามารถใช้ได้เหมือนกันแล้วก็อีกอย่าง skill หนึ่งก็จะเป็นไล่คาถาอะไรเนี่ยนะครับก็จริงๆแล้วไม่ต้องสนใจอะไรมากก็ได้แต่ว่าเมื่อมีคนมาหยิบของที่เราสาบไว้อะเราเห็นเป็นออร่าสีเหลืองนะครับซึ่งนั่นแหละฝั่งเซอร์ก็จะเห็นว่าเฮ้ยไอคนเนี้ยคือร่างปลอมของเราคือฝั่งของผู้มาเยือนจะเห็นสมิงตัวสีส้มๆที่เราเห็นเนี่ยเป็นสมิงตัวเราอย่างนี้เลยนะคือคือจะเห็นเป็นแบบนี้เลยคือจะมีเสียงหัวใจมีเสียงแบบว่าเออคือเป็นเสียงผีนะครับอ่าแล้วเวลาวิ่งเวลาอะไรสมิงก็จะทำท่าแอนิเมชันอะไรนี้ด้วยถือว่า skill นี้คือเจ๋งมากทำให้ผู้มาเยือนเนี่ยงงอ่างงได้แบบสับสนอะไรอย่างนี้แล้วก็เรื่องของ perk เนี่ยผมใส่เป็น Poltergeist ตัวรับพิเศษแล้วก็แผลติดเชื้อนะครับซึ่ง Poltergeist เนี่ยเราสามารถที่จะแปลงร่างเป็นคนแล้วก็ปิดประตูปิดประตูเสร็จแล้วกด Poltergeist นะครับก็จะสามารถพังประตูได้เลยง่ายๆโดยที่ผู้มาเยือนไม่ต้องปิดไม่ต้องใช้ครับคือเราสามารถพังเองได้เลยนะครับส่วนตัวรับพิเศษก็เอามาหาคนแล้วก็แผลติดเชื้อเนี่ยเอามาให้กันฮิวเนาะเพราะว่าช่วงนี้ฮิวระบาดนะครับ ส่วนคำสาปแนะนำอย่างยิ่งก็คือยาสั่งนะครับ และก็เทคนิคการเล่นสมิงอีกอย่างหนึ่งเนี่ยคือไม่แนะนำให้แปลงร่างเป็นคนบ่อยๆ เพราะว่าเราเอาคำสาปอย่างยาสั่งมาคำสาปอย่างยาสั่งเนี่ยจะทำงานก็ต่อเมื่อ คือเป็นการเก็บบัตรซีกที่แบบว่าเราเดินไล่ แต่ถ้าเราแปลงร่างจำแลงกายเป็นผู้มาเยือนอย่างเงี้ย มันจะไม่ขึ้นว่าเราไล่ล่านะครับ ซึ่งเราอยู่ในโหมดซ่อนเร้น มันจะไม่มีเสียงหัวใจและมันจะไม่มีบัตรลัดให้ขึ้นนะบัตรซีกนั่นแหละ ก็แนะนำว่าเดินตีเอาง่ายกว่าหลังจากที่กดยาสั่งอะไรประมาณนี้ ก็อธิบายยากครับ เดี๋ยวเราต้องเข้าไปดูในเกมกันเนาะ ก็ คิว อาร์ Code สำหรับสัปดาห์นี้นะครับ อย่าลืมที่จะสแกน เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันดีกว่าว่าสมิงดำเนี่ยมัน โหดขนาดไหนนะครับผม เอาเลยครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราอยู่กันในด่านของ มหาวิทยาลัยคันนายาวด่านใหญ่ ผมรู้สึกว่าสมิงก็ไม่น่ากลัวนะ นี่น่าจะเจอตี้ตี้จีนสามแล้วก็ ดับเบิลยู จี ที คนหนึ่งนะครับ น่าจะตึงๆ ตึงๆก้าวไปก่อนหนึ่งเทือ แล้วผมไล่เลยแหละ ผมไม่สนใจอยู่แล้ว หนึ่งแผลไวนะเพราะเขาต้องมาเปิดประตู แต่หลังจากนี้อาจจะได้แผลช้าลงนิดนึง แต่ว่าได้แน่นอนนะบาลานซ์เยอะละ ได้หนึ่งแผลอย่างนี้ ผมจะไม่โล่นะ โล่แค่จำเป็นพอ เนี่ยแหละเดี๋ยวเราต้องใช้พอเตอร์ไกด์ น่าจะต้องโล่ ตรงเนี้ย โอเค ตายครับ ไวมาก ทีมทวิชานะเนี่ยโหล แต่เขาไม่ค่อยได้ปามีดใส่ผมนะ โอเค เราใช้ skill ติดตัวอย่าง ไอ้สาบคำสาบไว้ก่อน เราสาบไว้ทิ้งไว้ได้เฉยแหละ อย่างน้อยมันจะเห็นออร่าคนที่หยิบน้ำมนต์เอ้ยน้ำดื่มขวดนี้นะ ด้านล่างน่าจะมีคนครับเจอละ มันเขาจะรู้ตัวแล้วนะทวิชาติสองยูริสองด้วย ดูลายเขาก่อนปาไหม ปาไหมปาแน่ เข้าตู้เหรอ โล่เลยครับ พังมือก่อน โอเค คนนี้ไม่ไหววินยูด้วย ไม่คิดว่าเขาจะเปะ โอ้ ดักมุมว่ะ โอเค น่าต้องเดินยัดแล้วครับ เราจะรีบตี โอเค ไข่ดิเจอทำงานนะครับ ตอนนี้แท่นพิธีตั้งไปแล้วหนึ่งแท่นแต่ยังไม่ได้ตรวจแหละ เราก็ ไล่ไปอีกหนึ่งเชื้อ แล้วก็พุ่งเลย ย่นระยะครับ แล้วก็ล่วงครับ ถูน้ำทิ้งไว้ก่อน โอเคตอนนี้ อ่าบนนั้น ปักธูปตะปูเรียบร้อยแล้วก็เป็นท่านด้านล่างด้วยแสดงว่าตรงสะพานเนี่ยต้องมีสักคนละ
อยู่แถวนี้หรือเปล่า
เขาจะแฝดมุมไหม โอเควิ่งไปห้องเลือด เข้าไปทางนู้น ผมหยุดนิ่งเมื่อฟังเสียงนะเดี๋ยวเผื่อเสียงมันดังเกินไป แต่จะฟังไม่รู้เรื่อง หวายมันโผล่ โอเคเราเดินตีอย่างนี้เราได้หนึ่งแผล เพราะว่าเขาพลาด ถูมือรอไว้เลย แปลงร่างรอเลยนะ เปไหม เรียบร้อยครับผม สามนาทีสามเฟสนะทีนี้ผมจะไล่ซ้ำแล้ว ด้านล่างมีคนหยิบน้ำด้วย อ่าแต่ขอฟังเสียงก่อนหรือไม่ก็ตีเปิดไปเลยก็ได้ โอเคนั่นไงคนเจ็บ ไอ้นี่กินน้ำเพิ่มเลือด วันนี้ใคร ยูริ เราจะไล่ทวีครับเราจะไม่เอายูริ ผมจะตัดคนออกแล้วหนึ่งคนตอนนี้ ขอมีอีโก้ด้วยนะขอไปกินน้ำด้วยเอ้ยขอไปฉีดยาด้วย ผมตีเลยครับเอา damage แรงนะ สามสิบหน่วย สูมือรอเลย ดูลายเขาจะปามีด โดด คือคันยาวก็ไม่กลัวสมิงอ่ะผมบอกให้ด่านแบบเนี้ย คือไม่กลัวเลยครับถ้าเล่นยาต่างเล่นเต้นแบบเนี้ยเดินไล่เลยครับยัดเลยชิวๆวันฮิตแล้วก็เดี๋ยวแปลงร่างตีแค่นั้นแหละ โล่ไปเลยครับกลัว โอเคขอวันฮิต ขอหมดแล้ว เรียบร้อยครับผม เหมือนจะยังไม่มีคนไปหยิบวิญญาณยูรีนะ ธูปตะปู ผมสาบธูปไปเลยยังไงต้องหยิบ เขาต้องทำพิธีอยู่แล้วนะ ตอนนั้นมีคนสวดผมเห็นเงา ยูริแน่นอนครับ ต่อสองด้วย เพราะว่ายูริมันยืนอยู่ด้านขวาแท่น แต่ว่าเขาจะเลือกที่จะไม่ชุบเพื่อนเหรอไม่เขาเลือกกันแบบนั้นนะ หนีไปเลยครับวันฮิตละ ปักเสร็จเลย แสดงว่ายูริคนตายครับ โอเคผมพุ่งติด เอา cancel cancel หลงหลงหลงนิดหน่อย โอเค มองบนครับ ดักลายไหม เรียบร้อยครับ ตามหาติมทวิชาติตอนนี้วันฮิตแล้ว แต่แบบใหญ่อย่างนี้น่าใช้เวลาหาสักพักหนึ่ง สักพักใหญ่ๆ น่าจะมุดท่อแล้วก็ตายผมเดินติด โอเคของหมดละ มันจะมีมีดอีก นี่คือข้อเสียของการไม่แตกกันตันนะ แล้วก็เจอทวิ แต่ว่าก็เรียบร้อยครับ จี จี เรียบร้อย ถือว่าก็เป็นไปตามแผนอยู่แต่เจอทวิสองนี้ก็โดนตันหัวโนอยู่นะ ต่อให้จะเป็นกิมก็โดนเหมือนกันตัวเดินตัวเดิน ตัวเดินตีคือยิ่งโดนเลยครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูเกมที่สองกันต่อเลย โอเคครับผมตอนนี้เราก็อยู่กันในเกมที่เรียบร้อยแล้วกับด่านป่าโกงกางนะครับ โหด่านนี้ผมว่าผมน่าจะเล่นสบายมากเลยนะ น่าจะเล่นสะดวกเลยครับ โอเค ประตูบานนั้นผมจะปล่อยไว้ เพราะว่าสุดท้ายแล้วอ่ะมัน save ได้อยู่ดีนะ ผมมาเอาบานนี้ดีกว่า เห็นปะมัน save ไปแล้ว แต่บานนั้นยังไม่ได้ save นะ แต่ผมค่อยไปเคลียร์ จริงๆปล่อยไปเลยก็ได้ประตูแบบนี้มันน้อย ส่วนมากจะเป็นเรื่องโอ่งแล้วก็จุดโดดมากกว่า เรายังไม่ได้เปิด โอเคแปลงร่างก่อนกันบั๊กนะ บางทีถ้าเราแปลงร่างเป็นของก่อนอ่ะมันอาจจะเกิดบั๊กได้ผมเคยเป็นอ่ะอันนี้ ก็ระวังไปบ้าง โอเค มา ผมจะเริ่มไล่จริงจังละ ตีบิงก่อนเลยปะล่ะ หนึ่งแผลไปก่อน ประตูนี้จะไปเลยไหม องแดงเลยเหรอ สวย องแดงจ่ายไวมากครับ มุดตามไปเลย ผมเจอเจน ถ้าผมพุ่งตีได้เขาก็จะสามฮิตตาย โอเค ถ้าแปลงร่างตีเจนตอนนี้วันฮิตแล้ว มันขอจะมือใหม่นะ ขอวิ่งงงๆอยู่ โอเค สาบน้ำเล่นมาก่อนเอ้ยมีตะปูด้วยนะ ทีนี้สาบตะปูก็ได้ตะปูอะคือหยิบกันแน่นอนอยู่แล้ว สาบทิ้งไว้เลยครับ โอเค เอ๊ะติดอะไร อ่าตอนนี้ต้องหาคนเพิ่ม แต่ยังไม่เจอแถวนี้ สะพานไกลไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าฝั่งผี
แซ่บหลายแซ่บหลาย
เขากำลังงง โอเคผมจะแปลงร่างเป็นคนนะแล้วก็ ผมจะไปป่วนเขากัน ผมจะปิดประตู สองบ้านนี้ แล้วผมก็พอได้ไกลยัดเลย เขาไม่มีจุดไอ้นี่ละ เขาไม่มีประตูเล่นแล้วสองบาน ที่เขาเซฟไปก็คือเรียบร้อยพันใจติดเนาะ โดน one hit นะถ้าผมพุ่งตีคือ one hit เพราะฉะนั้นแล้วเราจะพุ่งตีแต่เขา แต่ถ้าเขาเข้าตู้ก็ต้องยึกหน่อย เรียบร้อย แท่นเหลืองอยู่ด้านหลังมีคนสวดตีบิงสวดอยู่ ผมเอาคนออกเลยละกัน โอเค เจอเจนอีกคนนึงแล้ว เราจะไม่เอาสามฮิตนะ ตีได้ตีไปเลย มันจะได้ไม่เสีย timing เรา เพราะว่าผมจะเดินตีเอาละผมจะไม่ค่อยแปลงร่างเป็นคนไล่ละ ผมจะเน้นใช้แปลงร่างเป็นของแล้วก็เดินตีเดินตีเอานะ ไม่งั้นถ้าแปลงร่างเป็นคนเนี่ยมันเสีย timing การไล่ เอาแล้วมันไม่พุ่งตีไง โอเคเต็มหนึ่งแท่นครับผม ตีบิงอยู่นี่เจนอยู่นี่โอเค ขอตีกันเองนะเนี่ย ผมจะไล่ตีบิงออกก่อน อุ้ย โยกไปตายเฉย เอา เอา สารน้ำมนต์แต่ป้าเจนเฉย ไอหมอนี่ น่าจะมีฉีดปิงครับอย่างนี้ คิดว่ามีแน่นอนนะองค์ฟ้าน่าจะได้จ่าย ไม่จ่ายด้วย อย่างนี้เกมไว เกมไวไฮตะคู เรียบร้อยครับผม ป้าเจนเกิดเองคนนึง เจอครับเจอป้าเจนเกิดเอง โอเคน่าจะตายแล้ว มีองฟ้าทันไหมน่าจะทันนะ สามสิบวิต้องไล่ให้ได้ไม่งั้นป้าเจนอีกคนหนึ่งจะเกิด และเกมก็จะยืด เพราะฉะนั้นแล้ว ปึ๊บมาโดด เดินไวมาก เดินฉีดยาก็ไม่ได้ช่วยนะเพื่อน โอ้โหแบบ ดูเดือดมากสลัดตมิงนะ โคตรตึง